ก่อนจะไปดูคลิปกันแอดอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณเคยเห็นป้ายชื่อที่มันแปลกประหลาดที่สุดคำว่าอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ถ้าคอมเมนต์เสร็จแล้วไปดูคลิปกันเลย ปะเรา คุณรู้หรือเปล่าว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยประกอบไปด้วย 76 จังหวัดและอีก 2 เขตการปกครองพิเศษนั่นก็คือกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาซึ่งในแต่ละจังหวัดนั้นก็จะประกอบไปด้วยอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน และสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือชื่อของแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านมันก็จะมีชื่อแปลกๆชื่อพื้นเมืองที่ไม่ค่อยคุ้นหูถึงจะคุ้นหูแต่หลายๆคนก็ไม่กล้าอ่านออกเสียงสักเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวแอดจะอาสาอ่านป้ายชื่อแปลกๆให้ทุกคนได้ฟังเอง งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 ป้ายชื่อแปลกๆที่ทุกคนไม่กล้าอ่านชื่อ เรียกได้ว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ งั้นไปดูกันเลย 10 ตำบลท้อแท้ ใช่แล้วแหละ หมู่บ้านท้อแท้หมู่ 1 ตำบลท้อแท้ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ไม่รู้ว่าอะไรมันจะรันทดขนาดนั้น ถึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านท้อแท้ หรือไม่แน่อาจจะมาจากชื่อเรียกของต้นไม้หรือสถานที่บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ แต่มันก็ดูแปลกๆนะท้อแท้ 9 หมู่บ้านน้ำออกรู แหม่มันก็ฟังดูทะแม่งทะแม่งทะลึ่งยังไงก็ไม่รู้นะ แต่การตั้งชื่อนี้อาจจะขึ้นตามลักษณะภูมิประเทศที่เป็นทางน้ำไหลก็เป็นได้ เพราะว่าหมู่บ้านนี้อยู่ที่จังหวัดตาก ซึ่งเต็มไปด้วยเทือกเขาหน้าผาและน้ำตก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ป้ายชื่อหมู่บ้านนี้ก็ทำให้หลายคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอดขำกันไม่ได้ว่าน้ำมันออกรู 8 ซอยแพร่พันธุ์ ซึ่งซอยแพร่พันธุ์นี้อยู่ในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งชื่อเนี่ยมันก็พ้องเสียงกับคำว่าพัน ซึ่งพันสองคำนี้มันต่างกันนะ เวลาอ่านผ่านๆหลายๆคนอาจจะนึกว่าซอยนี้มีโรคระบาด หรือมีการแพร่พันธุ์อะไรหรือเปล่า หรือไม่ก็ซอมบี้แน่ๆ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่แบบที่คุณคิดหรอกนะ 7. บ้านท่าจะแห้ว แหม่แค่ฟังชื่อแล้วเนี่ยมันก็ดูท้อแท้อยู่เหมือนกันนะ ซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนจะเข้าไปในหมู่บ้านนี้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเข้าไปแล้วก็น่าจะมีแต่แห้วให้กิน หรือไปแล้วไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ 6. ถนนเรียบนที เอ๊ะ แอดอ่านถูกหรือเปล่า แต่ดูไปดูมาชื่อภาษาอังกฤษมันต้องออกเสียงว่าเรียบนาที ไม่ใช่เรียบนที แหม่สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับตลาดน้ำอัมพวาโดยตัวอักษรที่สามารถอ่านได้2แบบนั่นก็คือเรียบนาทีซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นคำคำนี้นะเพราะว่าหลายๆคนมองเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องออกเสียงเป็นเลียบนที ถูกไหม 5. บ้านโดนเอา แหม่เรียกได้ว่าชื่อนี้แทบเอ่ยไม่ได้เลยจริงๆมันช่างดูแปลกประหลาดและมันก็ดูทำแม่งทะลึ่งตึงตังยังไงก็ไม่รู้นะ แต่จริงๆแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่ายายอาวกับตาเข็มสองสามีภรรยาชาวเขมรได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานตามถ้ำบริเวณพลานจำปาและพานโดนเดียจากนั้นตาเข็มและยายอาวก็ได้พาพวกพ้องของตนมาตั้งหมู่บ้านซึ่งเรียกว่าโดนอาวและเสียงมันก็เพี้ยนมาจนกลายมาเป็นหมู่บ้านโดนเอาในปัจจุบัน 4. บ้านปี แค่ชื่อก็ล่อแหลมแล้วถูกไหม ไม่รู้ว่าใครตั้งได้ยังไง แต่ที่แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นสำเนียงของภาษาเหนือที่แปลว่าพี่ แต่ป้ายทางเข้าหมู่บ้านนี้ก็ทำให้คนสัญจรผ่านไปผ่านมาอดอมยิ้มไม่ได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้บ้านปี้นะ 3. ผาหำหด และชื่อนี้มันก็ไม่ได้เพี้ยนมาจากไหนตั้งชื่อแบบนี้ตรงๆไปเลยว่าผาหำหด ซึ่งมันถูกตั้งเพราะความหวาดเสียวของหน้าผาจนกระทั่งหำต้องหดเลยทีเดียว ซึ่งผาหำหดนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทองนอกจากจะมีผาหำหดแล้วที่นี่ยังขึ้นชื่อเรื่องทุ่งดอกกระเจียวอีกด้วย แม่มันจะหดสักแค่ไหนต้องไปพิสูจน์กันแหละ 2. โรงเรียนบ้านหนองขาหยัง แหม่เรียกได้ว่าชื่อโรงเรียนนี้เป็นชื่อที่แปลกและฮาสุดๆ ซึ่งโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสำหรับใครที่อยู่นครปฐมอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าเห็นชื่อนี้แล้วรู้สึกยังไง 1. อำเภอสร้างคอม สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา เอ๊ะ อำเภอสร้างคอม มันก็คงมีแต่ช่างคอมพิวเตอร์แน่ๆเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว สร้างคอมมันเพี้ยนมาจากบ้านสางคอม ซึ่งสางจะหมายถึงบ่อน้ำ ส่วนคอมนั้นเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามหมู่บ้าน โดยในปีพ.ศ. 2441 มีการขุดบ่อน้ำและมีต้นคอมอยู่ที่นี่จริงๆ บริเวณริมน้ำ ชาวบ้านจึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านสางคอม ต่อมาเสียงก็ได้เพี้ยนจากคอมเป็นจริง กลายเป็นสร้างคอม และกลายเป็นอำเภอในที่สุด เป็นยังไงบ้างล่ะกับคลิปนี้ อยากให้มีภาคต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe SPY ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ